ใครจะได้เป็นรัฐมนตรีกันแน่ กระแสสนามการเมืองไทยกำลังร้อนระอุเมื่อรายชื่อคณะรัฐมนตรีใหม่ของนายอนุทินชาญวีรกุลยังอึมครึมเปลี่ยนแปลงทุกวันจนยากจะฟันธง แม้ระบบการเมืองควรแน่นอนและเปิดเผยแต่โผครมล่าสุดกลับพลิกไปพลิกมาตลอดนี่แหละ ประเด็นที่ทุกคนอยากรู้แล้วใครได้เป็นจริงๆ ใครที่ถูกดึงเข้ามาเสริมทีม หรือใครที่ถูกเขี่ยออกอย่างไม่คาดคิด แต่นี่ยังไม่หมดแค่นั้นยังมีเหตุการณ์ที่อาจสร้างความเห็นต่างและคำถามที่ซ่อนอยู่ในเบื้องหลังอีกมาก ครั้งนี้ข่าวลือสะพัดถึงการทาบทาม ศุภจี สุธรรมพันธุ์ ผู้บริหารมือทองของดุสิตธานีให้ขึ้นแท่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ขณะที่บวรศักดิ์ อุวรรณโณ ซึ่งเคยทำหน้าที่ยกร่างรัฐธรรมนูญมาแล้วกำลังจะได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายโดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่านายอนุทินได้พูดคุยตกลงกับนายบวรศักดิ์ด้วยตัวเองแต่หลายคนก็ยังสงสัยว่าการดึงบุคคลจากนอกวงการเมืองมานั่งในตำแหน่งสำคัญจะทำให้การบริหารประเทศราบรื่นขึ้นจริงไหม หรือจะเป็นช่องโหว่ในการตรวจสอบ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามการเสนอรายชื่อผู้มาจากนอกสภาถึง 7 กระทรวงใหญ่ได้แก่การคลังพาณิชย์พลังงานการต่างประเทศกลาโหมยุติธรรมไปจนถึงการแต่งตั้งรัฐมนตรีช่วยกระแสนี้ถือว่าสั่นคลอนสมดุลเดิมในวงการเมืองไทยไม่น้อยเช่นการเลือกสีหศักดิ์พวงเกตแก้วนั่งรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศและเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสเป็นรัฐมนตรีว่าการคลังหรืออรรถพลฤกษ์พิบูลย์รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการพลังงานส่วนวรภัคธัญญาวงศ์เสนอชื่อเป็นรมช.คลังแล้วพลตำรวจโทชาญชัยพงษ์พิชิตกุลก็ขยับขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมซึ่งถูกจับตา มากว่าโผจะเปลี่ยนอีกหรือไม่ก่อนทุกอย่างจะนิ่งลง สำหรับบางตำแหน่งที่ยังไม่แน่ชัดเช่นกระทรวงกลาโหมยังมีชื่อทั้งพลเอกสุพจน์มาลานิยมและพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์สลับไปมาหลายแหล่งข่าวยืนยันว่ายังไม่ลงตัวแถมมีรายชื่อใหม่ๆเสนอเข้ามาเรื่อยๆสะท้อนให้เห็นความเคลื่อนไหวที่ยังไม่มีใครกล้ายืนยันผลสุดท้าย หากดูในโควต้าพรรคภูมิใจไทยรัฐมนตรีส่วนใหญ่มาจากชุดเดิมมีเพิ่มเข้ามา2รายได้แก่ชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคผู้มากบารมีลูกชายเนวินและภราดรปริศนานันทกุลอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรแต่ยังไม่มีการเฉลยว่าใครจะคุมกระทรวงไหน งานนี้คาดเดายากจริงๆด้านพรรคกล้าธรรมยังย้ำรายชื่อเดิมเช่นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านั่งรองนายกควบรัฐมนตรีว่าการเกษตรอรรถกรศิริลัทธยากรคุมท่องเที่ยวนฤมลภิญโญสินวัฒน์ดูการศึกษาและอัคราพรหมเผ่าดูสังคมส่วนนายองอาจวงศ์ประยูรก็ยังนั่งรมช.ศึกษาธิการ สิ่งที่สร้างเสียงฮือฮาคือการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ถึง2คนนายสัมพันธ์มายูโซต้องหลีกทางให้น้องชายนายอามินเพราะติดเงื่อนไขในด้านคุณสมบัติในทำนองเดียวกับนเรศ ธำรงทิพยคุณจากเชียงใหม่ที่เข้ามาแทนนายไผ่ลิกเนื่องจากติดปัญหาทางรัฐธรรมนูญแต่ยังถือเป็นโควต้าภาคเหนือของพรรคดังเดิม ขณะที่พรรคพลังประชารัฐก็ได้ตำแหน่งแน่นอนอีก4รายชัดเจนแล้วว่าสันติพร้อมพัฒน์จะควบ